คลิปนี้นะคะจะมาสอนทำฟักทองจากลวดกำมะหยี่ค่ะ ไปค่ะไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรามีลวดกำมะหยี่นะคะ วันนี้ใช้เป็นสีส้ม2เส้นนะ มาพันกับดินสอแบบนี้นะคะ ทั้ง2เส้นเลยพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้อีก1เส้นมานะคะ แล้วก็เอามาสอดแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปทั้ง2เส้นเลยนะคะ หลังจากนั้นจับตรงมุมนั้นแล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ บิดนะคะ ให้ลวดติดกันแบบนี้นะคะ เราจะได้คล้ายๆกับลูกโดนัทนะคะ จัดนะคะให้สวยงามตามที่เราชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่อีกเส้นหนึ่งจะใช้สีเขียวหรือสีอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการนะคะ สอดเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะดึงนะคะให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ บิดสัก 2-3 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นใช้เส้นที่ยาวกว่านะคะ เราก็จะบิดแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ 5 ชิ้นนะคะ 5 อันจากนั้นนะลวดที่เหลือเราก็เอามาม้วนๆพันๆกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก แค่นี้นะคะ เราก็ได้ฟักทองนะคะ ที่ทำจากลวดกำมะหยี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย ก็เป็นไอเดียนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้